สวัสดีครับ ผมสมยศไก่ดำภูพานนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูฝูงไก่รุ่นกันนะครับผม เฉพาะไก่นะครับ เป็ดไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็ อายุประมาณสักห้าเดือนนะครับสี่ถึงห้าเดือนนะครับปล่อยให้หากินหญ้านะครับจะเห็นว่าจะมีหญ้าในบริเวณนี้นะครับผมก็ปล่อยให้หากินนะครับ จะทำให้ขนไก่น้ำมันวาวนะครับเห็นไหมฮะ มีแต่ตัวสวยๆอันนี้จะเป็นภูพานหนึ่งนะครับสีดำนะครับ อ่าตัวนี้เป็นภูพานสามนะครับ ก็เป็นขนสีอ่าเหลืองทองก็แดงนิดๆเป็นกระแดงนะครับผม ตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับยังเป็นไก่สาวอยู่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะฮะตัวนี้ครับ เป็นไก่สาวอยู่นะครับสวยครับตัวนี้ ภูพานสามนะครับ อ่าก็จะเป็นภูพานหนึ่งนะครับอันนี้ภูพานสามส่วนตัวลายๆตัวนี้นะครับผมเป็นภูพานสี่นะครับเป็นสีหวายดำไปแล้วครับ นะครับ ก็ ปล่อยให้หาหากินเองนะครับ ตอนกลางวันนะครับผมตอนเช้าก็ให้อาหารนะครับให้อาหารรวมๆกันนะครับผม นะครับ เห็นไหมครับนี่นี่นี่เป็นภูพานสี่นะครับตัวเมียนะครับ ซึ่งอายุไก่ประมาณห้าถึงหกเดือนเนี่ยแยกเพศได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม นะครับ อ่า ตัวนั้นนะครับตัวนั้นเป็นภูพานสี่นะครับกำลังจะไข่นะครับห้าเดือนกว่าครับตัวนั้นก็จะจับแยกไปไวนี้นะครับ อ่านะครับผม ก็ก็จะมีอาหารไก่ไข่นะครับตัวนี้ แล้วก็ไก่รุ่นให้กินตอนเช้านะครับผสมกันแล้วนะครับผม ก็ให้ไปเลยครับ นะฮะน้องๆเขาก็จะมากินนะครับก่อนที่จะไปหากินหญ้านะครับ หญ้านี่จะเป็น ในส่วนของวิตามินนะครับ เสริมนะครับผมทำให้ขนมันวาวนะครับในช่วงไก่รุ่นนะครับ อันนี้เป็นภูพานหนึ่งนะครับนี่ครับ ผมสีดำตัวผู้ครับ ใหญ่เลยนะครับผม ตัวนี้ห้าเดือนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ครับเห็นไหมฮะภูพานสามครับ ไก่รุ่นเหมือนกันครับสวยๆทั้งนั้นนะครับผม ตอนเช้าๆนะครับผมก็ มาดูไก่ความสมบูรณ์ไก่มาเช็คไก่นะครับอันนี้เป็นพ่อไก่รุ่นทั้งหมดนะครับ ปล่อยแล้วก็ให้หาอาหารแล้วก็ให้มันหากินเองตามธรรมชาติตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวมาดูไก่ดำภูพานสี่นี่ครับตัวนี้ภูพานสี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้ก็ตัวเมียนะครับตัวเมีย นี่ก็ภูพานสี่ตัวเมียกำลังจะไข่ครับ นี้เป็นหวักหรือเปล่า นี่ครับตัวหนึ่งภูพานสามครับสวยมากครับตัวนี้ สวยมาก ตัวเมียครับ อันนี้ก็ตัวเมียครับภูพานสามนะครับจะสวยมากนะครับ ตัวนี้ ก็มีแต่ตัวที่สวยนะครับ ตัวนี้รุ่นรุ่นคัดไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เห็นว่าไก่สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็พามาดูแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ